ก็บอกว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียเจ็ดนะครับผมจะมาเล่นเกมโรม่าด้วยทุน หนึ่งร้อย บาท bet ตาละ หก บาทครับผมอ่าเห็นไหมครับ ครั้งแรกครับผมเข้าเลยครับผม สำหรับช่วงนี้นะครับ ใครที่ว่ายากนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเล่นง่ายมากกว่าเดิมนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ สำหรับคนที่อยากเล่นโรม่าแบบนี้นะครับ ก็สมัครที่ลิงก์ไลน์ใต้คลิป หรือว่าบางคนชอบแบบ auto ก็เลือกลิงก์แบบ auto ไว้เลยครับผม ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผม อ่า ไปต่อครับ สวยครับดอกนี้ องุ่นเต็มครับผม สิบ บาทครับ เอาโล่ได้อีกครับผม ครั้งที่สองครับ ได้อีกไหมครับ เอาเหยือกได้สวยเลยครับดอกนี้ สิบแปด บาทครับ บวกมาตอนนี้ สามสิบ แล้วนะ สวยอีกครับผม free game ไปเลยครับผม free spin เลยครับ เอาได้อีกครับผม สวยเลย free spin เข้าครับผม แบบนี้ได้อีกไหม บวกมา ห้าสิบแปด แล้วนะครับ ตอนนี้เข้า free spin ด้วยนะครับ อ่า มาดูครับ free spin จะได้กี่บาทกันครับ โอเค สวย จะเกลือไหมครับ โอ้โห สวยครับผม ดาบมาครับ ได้โล่ไหมครับ โอ้โห ไม่ได้ครับผม ตอนนี้ก็บวกมา หกสิบหก บาทแล้วนะ โอ้โห เกลือครับผม เค็มแล้วครับ เริ่มเค็มแล้ว อ่ะ โอเค ยังได้อยู่ครับ ครั้งสุดท้าย หมดแล้วครับผม เอายังไม่หมดครับ โอ้โห ได้เหยือกมาอีกครับผม เจ็ดสิบสอง บาท โอ้โห โอเคครับผม ตอนนี้ก็บวกมา เจ็ดสิบสอง บาทครับผม รวมแล้วตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ผมจะปั่นต่อนะ มาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค สวย อ่า ไปต่อครับผม อ่า องุ่นครับผม สวย โล่มาไหม ยังไม่มาครับผม โอ้โห โบนัสน่าจะเข้านะครับ อ่า องุ่นได้อยู่ โอ้โห ไม่ได้ครับผม อ่า ไม่ได้ครับผม ไปต่อครับ เริ่มเค็มแล้วครับตอนนี้ อ่า สำหรับคนที่อยากเล่นเว็บดีๆนะครับ ก็ผมแนะนำเลยครับ ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนะครับผม มีทุกค่าย มีทุกเกมนะครับผม อยากเล่นค่ายไหนก็ ทักหาเลยนะครับผม อ่า โอ้โห องุ่นมาครับผม ไปต่อครับผม ตอนนี้ก็ยังถือว่ากำไรนะ อ่า ฟันไปครับผม สำหรับเกมโรม่าก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ หลายคนอาจจะชอบ อื้อหือ เต็มหน้าครับผม ชอบมากเลยครับ แล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ย ลองเล่นโรม่าดูมันก็ เข้าใจง่ายด้วยนะครับผม อืม โอเค สิบสองครับผม ได้อีกไหมครับ ดาบไหม โอ้โห ถ้าเหยือกมานี่สวยเลยนะครับนี่ ไปต่อครับผม เหยือกมาครับ ได้อะไรอีกไหมครับ องุ่นไหมครับ สวยครับ ขอองุ่นได้องุ่นครับ ดอกนี้ ยี่สิบหกบาทครับ ได้โล่ไหม โล่จริงๆครับ แต่ไม่ได้อะไรครับผม โอเค อันนี้ก็มาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทเหมือนเดิม โอเค สวยครับดอกนี้ สิบหกบาทครับผม ได้อีกไหมครับ เอาเหยือกอีกครับผม เหยือกหรือแจกันนะครับ โอเค บางคนเรียกแจกันนะครับ บางคนก็เรียกเหยือกน้ำนะครับ อ่ะ สวยครับดอกนี้ ไปต่อครับ ตอนนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทอยู่นะ สวยครับดอกนี้ โอ้โห แจกันเต็มเลย ยี่สิบบาทครับ องุ่นได้อีกครับผม สวยครับ โอเค ได้อีกไหม ไม่ได้ครับผม โอเคครับผม ไปต่อครับ อ่า ค่อนข้างที่จะเข้าง่ายนะครับ แต่เวลาเข้า free spin หรือว่าเข้าตัวสิงโตอย่างเงี้ย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ เข้า กำไรยากอะครับผม แต่ถ้าฟันแบบนี้ฟันไปเรื่อยๆครับ ค่อนข้างที่จะได้กำไรแน่นอนนะครับ ได้ง่ายอยู่นะครับ โอเค ไปต่อครับ สวยครับดอกนี้ โอเคครับผม ไปต่อครับ โอ้โห โบนัสอีกนิดเดียวครับผม โอ้โห ไปต่อครับ โอ้โห เริ่มเกลือแล้วครับผม จะได้ไหมครับวันนี้ ไปต่อครับผม วันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเป้าเลยนะครับ ว่าผมจะได้กี่บาทนะครับผม ผมก็ลองเล่นดูนะครับ ถ้ากะว่ามีอะไรพิเศษขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็ค่อยหยุดนะครับผม ก็ค่อยไปถอนมาใช้นะครับผม วันหน้าก็ค่อยมาเล่นใหม่นะครับ ไม่ต้องเล่นทั้งวันทั้งคืน เอาแบบเอาเป็นเอาตายอย่างเงี้ยครับผม ไม่แนะนำนะครับ ก็คือเล่นเพื่อความสนุกนะครับผม ได้แล้วก็ต้องรู้จักพอนะครับผม อ่ะ ไปต่อครับ โอเค สองบาท อ่ะ ไปต่อครับ เหยือกครับสวย ดอกนี้แปดบาทครับผม องุ่นไหม ไม่ได้ อ้าว ดาบครับผม โอเค องุ่นไหม องุ่นมาช่วยไหม เอาได้ดาบครับผม โอเค ยี่สิบแล้วนะ โอ้โห อีกนิดเดียวครับผม อ่ะ ไปต่อครับ ดอกนี้ว่าไงครับผม โอ้โห สองร้อยครับผม โอเค ตอนนี้ super win ครับผม super win โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ผมได้กำไรแล้วนะครับ ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะครับ สวัสดีครับ